แล้วสั่นโดนกว่านี้เด้อ
ฮัลโหลจ้า มีนคำบักใหญ่เลย อีเหมือน มีนเด็กน้อยก็อยากตำบักหุ่ง คุณยาย คุณยายจ้า ปลาขาวจ้า ต้มปลาใส่ไข่มดแดง ตำบักหุ่งจ้า อันนี้ส้มผักเด้อพี่น้อง ส้มผัก
กาม
ส้มผักกามเตี่ย
ค่าห้องตกคนละพันพอดีเลย
ตำบักหุ่ง
ไปรอบนี้ เดือนนี้
มื้อนี้หยุดร้านมากินข้าวอยู่บ้านเด้อ แม่ยายมีกับลูกเฮ็ดหยังอะนะ
โอ๊ย
เห็นข้าวโพด
เจฮานี่อยู่นี่ล่ะ
มีนี่
หันจังซั่นล่ะ มันจังซั่นล่ะ มันบ่เป็นหยังดอก มันบ่เข้าดอก
เห็นข้าวโพดแล้ว
น้องมากินแหนแก่นข้าวโพด
เห็นข้าวโพดแล้ว
อันสุรพลลูกแม่ยายไหมตายเด้พร
เอาหูแล้ว
ที่
ในเฟซอยู่
บนข่อยย้านเด้ อันป้าเอ๋วปะนะ นอนอ้าปากซอวออยู่ ข่อยย้านพญายพล
โอ้ย มันก็เป็นซั่นน่ะ อีบุญมันย้านเป็นเนาะ
ข่อยย้านพะนะ เอ้ย บ่ย้าน
ตั้งแต่ปีใดบุที่เฮากินอยู่นำกันป้า โดนเติบแล้วเด้ ตาเบิ่ง นี่ แต่เฮากินอยู่นำกัน
จ้า ข้าวแซ่บๆ จ้า
นี่ แต่เฮากินอยู่นำกัน
นี่เด้อค่ะ ปลาแดก
ตรงนี้ ตั้งแต่นั่งอยู่เตียงบ้านหลังเก่าเนาะ มันก็สิโดนเติบตัวเนาะ แม่เบิ่ง
ตั้งหัวหนึ่งต้มเบิ่งเด้อว่าจะอยู่ เผ็ด
กินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ คลิปนี้